สวัสดีครับผมจาก Dc Racing นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว คันนี้จะเป็น Yaris Ativ รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Drive หกสิบแปด เซต สี่ ชิ้นนะครับผม detail ด้านหน้าของเขานะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดง งานเข้ารูปทุกจุดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ การันตี เพจการันตี Drive หกสิบแปด นะครับผม นี่ครับ นี่ด้านหน้าก็หล่อแล้ว อ่า เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้ผมจะแถมสติกเกอร์ด้านข้างให้ด้วยนะครับ แก้มด้านข้าง นี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้แถมให้เลยครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะตัดเส้นแดงเช่นกันให้แลดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ Drive หกสิบแปด อ่า เรามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปลายท่อสแตนเลสทรงใบไม้นะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอ่าเพจทับทิมสะท้อนแสงนะครับ สีแดงตัวนี้ แล้วก็สติกเกอร์ Drive หกสิบแปด งานเข้ารูป สวยครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ใส่เบ้ามือจับเพิ่มนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่า โอเคสนใจทักไลน์มาได้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ